ด้านรสชาติ
ผ่านสำนักบังคับคดี
เพื่อจะบริการให้แก่พวกเราแล้วก็
ตอนนี้มันคือจะทำยังไงจะแก้ไขความเป็นธรรม
เราจะสมาชิก
คือสหกรณ์
สหกรณ์ของเราด้วยก็เครือข่ายพัฒนาชีวิตครูด้วยนะครับ
เราสหกรณ์ก็เสียนะแต่มันก็จะต้องมาแก้ว่าสหกรณ์เนี่ยมันควรจะเป็น
ในการที่ออกให้แก่ หายไปนะครับฉะนั้นเรามาพูด นะครับก็ในการที่ความช่วยเหลือจาก
สวัสดีครับท่าน มาจากเชียงใหม่ครับมาจากไหนตาม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกันยาวๆ
ครับ
ครับ
ดร.ขจรที่ไหน
ซึ่งเราจะคุยพร้อมกันไหม เพราะว่าเป็นลักษณะเดียวกัน
เดี๋ยวเชิญท่านตรงป้ายสักหน่อยครับจะได้เอาไว้เป็นตัวแทนมอบให้ท่านครับ เราไว้ใส่ของในรถครับมีชื่อท่านอยู่ด้วยครับขอบคุณท่านมากครับเป็นเล็กๆน้อยๆครับ
เชิญ
เน่นค
ไหนมาแจก มาฟัง
ือปิดบัญชี
ก็มีโอกาสก็จะเสนอ
ปิดบัญชีโหด เฮ้ยคุณจะไปว่า
ในส่วนที่ดำเนินการไปแล้วให้ท่านได้รับทราบ
แสนอะไร เออใช่ เรื่องนี้มันเป็นข้อมูลวิกฤต
บางคนบางทีปลดข้าราชการอยู่ใช้เวลาราชการมาเป็นกรรมการได้โบนัสได้อะไรจะมากินอะไรกับพวกผมนักหนาพวกผมส่ง <laughs> ก็อยู่กับผมผมก็อยู่กับท่านท่านเป็นรองอยู่รู้นิสัยผมท่านเป็นรองเขต5ตอนนี้ท่านเป็นผอเขตแล้วครับเป็นผอเขตครับ5 สตางค์หรือลดแล้วสหกรณ์นี้เพื่อ ดำเนินการช่วยเหลือสมาชิกลดดอกเบี้ย 4.75% แต่ไปเขียนหลักเกณฑ์ ครับ
เดินทางกันมาลำบากเนาะ
ไม่ลำบากครับงานนี้เรา ไม่ให้เหมือนแบบเดิมอีกแล้วครับ
มาจากเชียงใหม่
ได้ครับได้ครับ
จำนวนเงินต้น
ครับ
2 ล้าน
ครับ
ยื่นนี่คือจะให้เลย
ได้ครับได้ครับ
โอเคหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่ท่าน พร้อมจะย้ายเลย
ครับพร้อมครับ พร้อม ลุงผมทั้งหมดพร้อมครับครับครับเลยท่านครับ
ไม่มีเคมีครับตัวนี้เป็นชีวภาพทั้งหมด
ไปยืนตรงนี้ แนะนำไปเลย
ท่านดร.กิตติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ท่านดร.ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ท่าน ของหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดแพร่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเสริมสหกรณ์ภาคเหนือที่ได้มาจัดโครงการสพฐ.สัญจรที่จังหวัดแพร่ และแก้ปัญหาการดำเนินงานแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางแพร่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีวัตถุประสงค์ประเมินผลการดำเนินงานของสถานี แก้หนี้ศึกษาและเพื่อส่งเสริมความร่วมมือกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสถาบันพร้อมทั้ง เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาต่อไป เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป สุดท้ายนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ไว้เป็นอย่างสูงขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งขอบคุณครับ
การทำงานผมเชื่อว่า จะให้สำเร็จ ในงานนี้ นะครับ คือจะมีองค์คณะนะครับที่จะมาร่วมกันดำเนินการในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการ
การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 โดยท่านดร.ปฐมพงษ์ดอกแก้วผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
พุทธพิทักษ์วงศ์ประธานคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์เครือข่ายพัฒนาชีวิตครูแพร่จำกัดครับ
กราบเรียนท่าน รองเลขาธิการสพฐนะครับท่านดร.เกศทิพย์ ท่านผู้บริหาร ของกระทรวงศึกษาธิการ ท่าน ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ ทั้งที่ แพร่และที่จังหวัด ข้างเคียงนะครับ ท่าน ข้าราชการ ทั้งที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่และที่ เกษียณอายุราชการแล้ว ท่านผู้บริหารของสถาบันการเงิน ทั้งธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสิน ท่าน ดร.ขจร ธนแพทย์ ท่านผู้บริหารจากธนาคารแห่งประเทศไทย <coughs> และก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขออนุญาตได้เรียนจากหัวใจเลยนะครับ ถ้าเกิดผมมีเครื่องอ่านความคิดของหลายๆท่านในที่นี้ได้เนี่ย <coughs> อาจจะอ่านความคิดได้ว่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มานั่งหารือกัน แล้วเมื่อ ครบกำหนดเวลาในการหารือแล้ว ก็คงจะแยกย้ายกันไป แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนัก ใช่ไหมครับ แสดงว่าเครื่องอ่านความคิดผมพอใช้ได้นะครับ ในฐานะเป็น นักการเมืองคนหนึ่ง ปัจจุบันท่านก็ทำหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษาให้ท่าน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ แล้วก็ ในหมู่นักการเมือง ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ <coughs> คนทั่วๆไปก็มักจะมองว่า เป็นพวก คิดน้อยพูดเยอะไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าอ่านความคิดที่สองก็แม่นอีกเหมือนกัน <coughs> ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า ในภารกิจนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินให้ความสำคัญ เป็นอย่างมาก <coughs> ควบคู่ขนานไปกับปัญหาใหญ่ๆอีกหลายเรื่องของประเทศ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาทำเรื่องนี้เพื่อสร้างความนิยมในทางการเมืองให้กับพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใด เพราะท่านนายกเศรษฐาก็สังกัด คนละพรรคการเมืองกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ซึ่งท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ให้ความสำคัญ อย่างที่สุด ผมเองมีโอกาสทำงานกับท่าน แล้วก็ชื่นชมว่าท่านเป็นผู้รู้ และเอาใจใส่นะครับ เรา สื่อสารกันทั้งในทาง พบปะสนทนาหารือส่งไลน์ข้อความกันสม่ำเสมอ แล้วก็ทราบว่าท่านเองก็ติดต่อประสานกับท่านเลขาธิการสพฐและท่านรอง เพื่อติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจัง วันสุดสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องถัดไปคือ จากที่ผมอ่านความคิดของท่านแล้วเนี่ย คำว่าสำเร็จ ผมเชื่อว่าในที่นี้มีหลายๆท่านหลายๆสถานะ มันจะเป็นความสำเร็จของ พวกเราทุกคน ทั้งที่นั่งอยู่ในที่นี้ และไม่อยู่ใน